วันนี้เป็นตัวเป็นตัวเต็งเหมือนกันพี่พี่ชารู้สึกยังไงสองก็คือยังไงคู่นี้ข่าวดีเมื่อไหร่ แต่งไม่แต่งอะไรกันแน่
ด้วยครับกระแตครับ
ครับข้างครับข้าง นี่ครับ ขอบคุณครับ ข้างครับ
พี่ชาประชุมกัน
ฉายวันที่ไหร่อ่ะ ฉายวันที่ไหร่ อ๋อ มากัมพูชาเลยนะ จะได้
และขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่กับสองนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องสะใภ้ปรือนะคะ สวัสดีค่ะคุณจิ๊กค่ะสวัสดีคุณแอมมี่นะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณจิ๊กก่อนดีกว่านะคะว่าที่ตอนนี้ลูกชายก็กำลังรูปหล่อเลยนะคะ ในอนาคตถ้าหากว่ามีผู้หญิงมาสมัครเป็นลูกสะใภ้จะร้ายเหมือนในภาพยนตร์นี้ไหมคะ
ต้องดูค่ะ แต่ถ้าร้ายแบบเรื่องนี้ก็คงรับไม่ได้ค่ะ แต่จริงๆ เรื่องนี้ไม่ได้ร้ายนะคะลูกสะใภ้น่ารัก ค่ะ
สรุปแล้วเชิญสมัครได้เลยนะคะ
ตุ้ยตุ้ย ไม่ต้องเชิญสมัครตรงนี้ก็ล้นเหลือแล้วค่ะ
จริงเหรอคะอ่างั้นถ้าหากว่ายังมีใครอีกที่สนใจก็เชิญมาได้เลยนะคะถึงคุณเอมมี่บ้างนะคะ ภาพยนตร์เรื่องแรกเลยที่แสดง แต่ต้องมารับบทเป็นผีรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ด้วยผู้กำกับคือพี่ปื้มกับพี่โหน่งนะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องบททุกอย่างสนุกมากค่ะ แค่อ่านแล้วก็ขำแล้วว่าแค่นี้เราก็มีความรู้สึกว่าเราได้เอ่อทำให้คนดูมีความสุขแล้วก็สนุกสนานก็พอแล้ว
แต่งเป็นผีมองกระจกกลัวตัวเองไหมคะ
ไม่ดูค่ะไม่ดู
กลัวมากกลัวนะคะ แต่วันนี้สวยทั้งคู่เลยนะคะ ก็ขอให้สนุกสนานกับงานของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวรอกล้องก่อนนะ ถ่ายแบบนั้น
ตุ้ยครับขอจริง
ถ่ายรูป
ไม่ใช่ พี่ได้ไมค์แล้วต้องเพลงผมด้วย ถ่ายถ่ายกันทั้งเรื่องพี่เขาก็ร้องทั้งเรื่องเลยนะไม่รู้จะโปรโมทกันทำไมนะครับไม่เข้าใจ มานานแล้วครับ
ใช่รอก็
ในใจของทุกคนที่มาร่วมงานในตอนนี้นะคะ ก็คงกำลังคิดกันอยู่นะคะ ว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์นะคะ ซึ่งก็รวมถึงท่านนายกสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติคุณจารึกกันจารึกนะคะ ท่านเองนั้นก็ไม่ทราบค่ะผลการตัดสินจะเป็นอย่างไร และขณะนี้ค่ะ คณะกรรมการนะคะนำโดยประธานคณะกรรมการของเราคุณอดุลดุลยรัตน์นะคะ ได้เดินทางมาถึงแล้วเพื่อที่จะทำการมอบผลการตัดสินค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญคุณอดุลเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณอดุลด้วยนะคะ นำมามอบให้กับท่านนายกสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาตินะคะ คุณจารึกกันจารึกนะคะ เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนด้วยนะคะ เชิญมอบได้เลยค่ะ และนี่ก็คือผลนะคะ ผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ อ่าค่ะ แน่นอนว่าจะไม่มีการเปิดผนึกใด ๆนะคะ เพราะว่าเราจะทำการเปิดผนึกพร้อมๆกันบนเวทีนะคะ ซึ่งก็เพียงอีกสักครู่เดียวนะคะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณและขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ต้องปรบมือเป็นกำลังใจค่ะ เพราะว่า ท่านคณะกรรมการนั้นทำงานกันหนักมากทีเดียวเลยนะคะ กว่าจะได้ผลการตัดสินในวันนี้